สวัสดีจ้าแม่สินจ้าทักทายเช้าวันที่ 6 พฤษภาคมนะคะ ทุกคนก็มาอัปเดตข้อมูลข่าวเกี่ยวทองคำสถานการณ์ราคาทองคำวิเคราะห์แนวโน้มราคาทองคำและรายงานราคาทองคำประจำวันนี้ ราคาทองคำระหว่างวันแกว่งตัวระหว่างบริเวณ 2,035 ดอลลาร์ถึง 2,051 ดอลลาร์โดยได้รับแรงกดดันจากแรงเทขายทำกำไรท่ามกลางความวิตกกังวลต่อวิกฤตการณ์ภาคธนาคารสหรัฐที่เพิ่มมากขึ้นโดยเฉพาะหุ้นกลุ่มธนาคารระดับภูมิภาคของสหรัฐ ที่ปรับตัวลงไปแล้วราว 11.5% ด้านเยอรมนีเปิดเผยตัวเลขยอดคำสั่งซื้อสินค้าภาคโรงงานประจำเดือนมีนาคมหดตัวลง 10.7% แย่กว่าที่นักวิเคราะห์คาดการณ์เป็นอย่างมากกดดันยูโรหนุนดอลลาร์ปรับตัวขึ้นอีกทั้งการซื้อขายราคาหุ้นของธนาคารระดับภูมิภาคสหรัฐก่อนตลาดเปิดนะคะดีดตัวขึ้นโดยเฉพาะหุ้นของ PacWest Bancorp ซึ่งเป็นบริษัทแม่ของธนาคาร Pacific Western Bank ปรับตัวขึ้นกว่า 12% นับเป็นสัญญาณที่ตลาดเริ่มคลายความกังวลซึ่งสอดคล้องกับที่นักวิเคราะห์ให้ความเห็นช่วงก่อนหน้านี้ว่าตลาดเคลื่อนไหวด้วยความกลัวมากเกินความเป็นจริงตามปัจจัยพื้นฐานปัจจัยที่กล่าวมากดดันทองคำปรับตัวลงขณะที่ตลาดนะคะจับตาตัวเลขฝั่งตลาดแรงงานสหรัฐอย่างตัวเลขการจ้างงานนอกภาคการเกษตรของสหรัฐซึ่งเป็นข้อมูลที่ธนาคารกลางสหรัฐเฟดให้ความสำคัญแนวโน้มราคาทองคำระยะสั้นมีแนวรับแรกอยู่ที่บริเวณ 2,015 ดอลลาร์หากหลุดแนวรับดังกล่าวจะมีแนวรับถัดไปที่บริเวณ 2,000 ดอลลาร์ด้านแนวต้านแรกอยู่ที่บริเวณ 2,065 ดอลลาร์และ 2,080 ดอลลาร์การลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนการลงทุนสำหรับราคาทองก่อนเปิดตลาดเช้าวันนี้นะคะเช้าวันที่ 6 พฤษภาคมปี 2566 ราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำอ้างอิงราคาของวันที่ 5 นะคะซึ่งตลอดทั้งวันมีการประกาศราคาออกมาจากสมาคมค้าทองคำทั้งหมด 2 ครั้งด้วยกันราคาครั้งที่ 2 เป็นราคาก่อนที่จะปิดตลาดในช่วงเย็นและเป็นราคาก่อนที่จะเปิดตลาดในช่วงเช้าของวันนี้เช้าวันที่ 6 พฤษภาคมปี 2566 ทองคำแท่ง 96.5% รับซื้อ 32,500 บาทขายออก 32,600 บาททองรูปพรรณ 96.5% รับซื้อ 31,911 บาท 80 สตางค์ขายออก 33,100 บาทราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำสรุปรวมนะคะของวันที่ 5 ราคาเป็นบวกไปที่ 50 บาทแม่สินก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำมาณที่นี้ด้วยนะคะ ก็ต้องรอติดตามนะคะว่าเปิดตลาดนะคะจะเป็นยังไงบ้างแม่สินก็จะมาอัปเดตให้รับชมรับฟังนะคะยังไงก็อย่าลืมเป็นกำลังใจในการทำคลิปของแม่สินด้วยนะคะขอบคุณทุกการติดตามรับชมและพบกันคลิปถัดไปนะคะขอบคุณค่ะ